ยายอ้วน สวัสดีค่ะนะ นะคะหมอปัง หมอปังเล่นสีฟ้าใช่ไหมคะ โอเค วู้ อ่ะไปสีอะไร อ้วนเขาเดินขึ้นไปเองเหรอ โอเคปะ อันนี้เปื้อนปะ อันนี้ไม่เปื้อนเล่นได้อยู่
เอามาสีแดงเร็วมามาสีแดง
โอเคอ่ะให้น้องมาสีแดงกัน นี่น้องลงสีแดงละ ลงสีแดงแล้ว วู้ ขา เอาไหนไปสีอะไร โอเคไปสีอันนี้อันนี้สีเหลือง สีเหลือง เอาไป เอาไปไปกับพ่อไป มาเร็ว มาเร็ว โอ้ ว้าว โอเคลูกไปทางนี้ระวังเขาเตะบอลนะ อ้วนอ้วนมาเร็วอ้วนมา ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ปังขานี่ปังมาสีแดงเร็วนอนด้วยนอนลงไปเร็วนอนลงไป โอเคนอนเลยลูกนอนแล้วสไลด์ลงมา ว้าว อ่ะดูพี่ปังดูพี่ปัง นี่ดูพี่ปัง <laughs> ดูพี่ปังสไลด์ลงมาอ้วน อ้วนขึ้นทางนี้ลูก มะนาว มะนาวมาขึ้นทางนี้เร็ว ฮ่า ปัง
พี่ปังมาสีฟ้าเร็ว
ไหนปัง ไหนปังลองนอนเอาสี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 แดงดีกว่าลูก เอาสีอะไรสีฟ้าเหรอ โอ้โหอ้วน อ้วนหลบมาแล้วพี่ปังมาแล้วนะ ว้าโดนน้อง
ปางขึ้นบันไดเร็ว
อ้วนสีเหลืองปะอ้วน อ้วนไปขึ้นสีเหลืองแล้ว
ปังพี่ปังขึ้นบันไดลูกเอาขึ้นบันได
อ้วนนี่
พี่ปัง
เอาสีเหลืองแล้ว โอเคโอเคขึ้นไป พี่ปางดูน้องเลยนะคะ เอาเร็วมาสีเหลืองอ่ะ อ่ะไหนสีเหลืองสีเหลืองอยู่ไหน เอาสีเหลืองเร็ว MANAO ทางนี้ลูก โอเคโอเคพี่ปัง MANAO MANAO เต็งตกมานะ อ่ะดูพี่ปังเลย พี่ปัง อู้นอนเลยค่ะนอนด้วย โอ้โอ้มันไม่มาเหรอลูกมันเหนียวใช่ไหม มันหนืดเลยดิ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมเลย มาดูอ้วนนะ โอ้โห
ไหนพี่ปังอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นที่อื่นดีกว่าปะ ไปเล่นฝั่งนู้นไหมล่ะ ฝั่งนู้นมีของเล่นแต่เด็กในเยอะ อ่ะฮะเต็งพาอ้วนไปเล่นอันนี้ รอบสุดท้ายละ อ๋ออ๋ออ๋อ นอนด้วยนอนด้วยอ๋อนอนด้วย เดี๋ยวต้องใส่ขายาวมาค่ะมันจะได้ ลื่นๆหน่อย อ่ะให้อ้วนมา ให้อ้วน ให้อ้วน อ่ะนอนด้วยอ้วนนอนลง นอนเร็วนอนแบบพี่ปังอ่ะ
เอาลงเลย อ่ะน้องลงไปสิ
มาเร็วค่ะลงมา โอ้อ้วนโอ้โหไอ้อ้วนมันติดใช่ไหม เออ โอ้อ้วนติดใช่ไหมคะ ไปเถอะ ไปไปดีกว่าค่ะปังไปเล่นตรงนู้นดีกว่าไป เนอะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายMANAO บ๊ายบาย